สวัสดีครับ AIS Play นำคุณผู้ชมมาที่ Pat Stadium นะครับ ดูเกมซูเปอร์บิ๊กแมตช์ของศึกฟุตบอลรีโว่ไทยลีก สิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ FC เปิดบ้านรับการมาเยือน BG ปทุมยูไนเต็ดในส่วนของการบรรยายวันนี้มีผมวรปัตรอรุณภักดีและคุณเกริกชัยคุณโถครับ
ดู line up กันหน่อยนะครับของการท่าเรือมาในระบบ 4-4-1-1 นะครับทีมเยือนนะครับ BG ปทุมยูไนเต็ดนะครับวันนี้มาในระบบ 5-4-1 นะครับ
เริ่ม battle ครับฟุตบอลรีโว่ไทยลีกนะครับ นัดรองสุดท้ายของเลกแรก มิดฟิลด์ในวัย 24 ปีจากนครปฐมยูไนเต็ดนะครับเดี๋ยวคงได้ดูกันอีกทีสุรชาติมงชงเข้ามาตามเก็บครับตามเก็บโดยทศพลเข้าทางแล้วเรียวลอดสัตว์ลูกเดียวโอ้โหทำเป็นเล่นไหมครับแม่
โอกาสของ ทีมเยือนมาก่อนเลยนะครับ3 นาทีแรกเรียวมัตสึมุระได้โอกาสยิง ดูบอลที่โด่งๆมาตรงนี้นะครับมงมาไม่ขาดเท่าไหร่แล้วเก็บได้นะครับ ทศพลมาเข้าทางเรียวพาเลี้ยงจะพาหนีครับใช้ความคล่องตัว พาหนีได้แล้วมีช่องให้ยิงด้วยโอ้โหแต่จังหวะสุดท้ายเนี่ยนะครับโดนใต้บอลไปเยอะไปหน่อย
บดินทร์ผาลาบดินทร์จี้ท้าดวลกับทศพลชมชนสับเลาะถึงเส้นหลังแหวกเข้ามาตรงนี้เอ้าเกือบจะหลุดมือชัดชัยก็แต่ยังเก็บไม่ได้
เกือบที่จะผ่านมาเหมือนกันนะครับแนวรับนี่โอ้โหถ้ามองกันเป็นแผงเนี่ย 6-7 คนนะครับ โอ้ถ้าเปิดผ่านไปเนี่ยโอ้โหอาจจะถึงทั้งเฟลิปโรเดอร์แล้วก็เคซุสทางโซเดสเลยนะครับ
ซ้ายทีขวาทีครับมาที่เซโกโซเรสบ้างโซเรสขอจี้ดวลกับทศพลช่วงแรกจี้ตรงนี้หนักเลยครับแล้วย่อเข้าในฝากกลับมาบดินทร์เกี่ยวยกต่อเข้าซ้ายโซเรสลองซัดดู แม่ระยะมันต้องลองยิงแล้วครับ
โอกาสครั้งที่2ของการท่าเรือดูการเข้าทำยกมา ปล่อยบอลตกแล้วยิงอัดมาเลยครับยิงกันผ่านแต่บอลมันก็ลึกมาด้วยแล้ว ชัดชัยเองก็ยืนในตำแหน่งที่ดีด้วย
จับกันตัวโตนี่ก็รูปร่างสูงใหญ่เยอะนะครับผู้เล่นบีจี อยู่ที่ท่าเรือเปิดแม่นหรือเปล่าเลือกโยกมาเสาไกลโป้งตรงนี้เข้ามือของฉัตรชัยครับ ท่าเรือออกขึ้นมาทางฟิลิปโรเลอร์แล้วมีประคองอยู่ครับให้ไปประกรณ์เนี่ยครับข้างในมีกรอบข้างในเปิดเข้ามาโอ้โหยังสกัดเอาไว้ได้ครับ ตั้งที่ดาวิดโรเชล่าให้สรรเสริญ จะยิงไกลก็ไม่ได้นะครับย้ำกลับมาอีกทีหนึ่งเควินดิรมรำเควินลองเปิดเข้าไปบ้างตรงนี้เอ้าโอ้โหสุดท้ายมันมีบอลฉลับครับโอ้โหปัญหาเกิดเลยครับช็อตนี้กลายเป็นการท่าเรือได้ประตูขึ้นนำครับ
โอ้โหก็ตั้งรับอยู่นานนะครับทาง BG ซื้อเกมรับแต่สุดท้ายเนี่ยมีจังหวะพลาดครับบอลน่าจะไปโดนวิกเตอร์คาร์โดโซนะครับ เดี๋ยวต้องดูกันอีกทีนึงเดี๋ยวดูภาพช้ากันนะครับ มาอย่างไงครับ บอลที่เปิดมาหันเสือนะครับ เควินมองข้างในแล้วเปิดฉลับจังหวะแรกแล้วโอ้โหจังหวะที่ปีเตอร์คาร์โซครับ จะสกัดเนี่ย บอลมีฉลับ สุรชาติก่อนนะครับ แล้วโอ้โหจังหวะที่จะวิ่งเข้ามาเตะกลายไปว่า
โอ้
โอ้บอลมาเปลี่ยนทางแล้วเขาเองก็ กะจังหวะผิดนะครับกลายว่าโอ้โหสกัดตรงนี้แทบจะแสกหน้าฉัตรชัยเข้าไปเลย
จังหวะบอลของตัวเองนะครับเป็นเท้าสู่เท้าเพื่อความชัวร์ด้วยแต่ตรงนี้หลุดไปเองโซเดสจ่ายเสียแล้วเจอแหวกครับอินเกโซเอาแหวกเลยครับต้องดึงดึงไม่อยู่ต้องตัดนะครับสุดท้ายเนี่ยครับดอกแรกของการตัดสรรเสริญโดนเหลืองไปเลยครับ ขวานี้เปิดทางเหมือนกันครับจ่ายมาฟิลิปโรเลอร์ฟิลิป ดีดขวาสุดมาประกรณ์เปรมพักดวลกับสราวุธเกิดศรีประกรณ์เข้ากลางมาดื้อๆเลยครับสั้นลูกนี้อีกทีแล้วจะเข้าปั๊มมาสุดท้ายบอลยังไม่ออกครับตามสกัดโดยชัดชัยบุตรพรหมก็โอ้โหปิ้นไปปิ้นมาครับ
โอ้โหต้องชมฉัตรชัยเลยนะครับจังหวะสุดท้ายที่ออกมาแล้วก็สไลด์ดัก บอลออกหลังไปโอ้โหช่วยเซฟด้วย ดูจังหวะที่ลุยมานะครับประกรณ์ฟิลิปยิงติดเต็มหน้าเลยอีฟราน แล้วไปเก็บมาตรงนี้นะครับไม่ออกแล้วดูฉัตรชัยครับความเก่าความนิ่งของเขา โอ้บอล มาเข้าทางฟิลิปเดอร์อีกทีนะครับ ไปวนเอากลับมาได้แล้วดูครับโอ้โห ถ้าปล่อยให้เปิดเนี่ยอาจจะถึงเนลสันโบนิยาก็ได้นะครับ
ยังคงเป็นประกรณ์เปรมพักนะครับตอนนี้โยนเข้ามาตรงกลางบ้างโอ้โหเต็มๆเลยครับ
ดูวิ่งหนีตัวประกบมาตูเยนะครับโอ้โหตามไม่ทันแล้วด้วย ได้ขึ้นโมงตรงนี้ ดูจังหวะที่ขึ้นเทคโอ้โหโดนไม่เต็มเท่าไหร่ครับ แล้วก็ จบครึ่งแรกนะครับเป็นการท่าเรือ ขึ้นนำทาง BG ปทุมยูไนเต็ด1-0นะครับ
กองหลังบีจีรอลูกแบบนี้อยู่ชาววัดเปิดแม่นหรือเปล่าเข้าเสาสองเอาโขเข้าในแล้วเรียวโอ้โหกระดกลูกนี้ สุดท้ายมันหลุดออกไปเยอะเลยครับ
โอ้ถือว่าโอกาสทองที่จริงๆเขาก็ จังหวะวิ่งเข้ามายิงตรงนี้เนี่ย เหมือนเร่งตัวเองแล้วกลายว่าดีดข้ามคานออกไปเลย
ชาววัดเปิดยอดเข้ามาได้โอ้โหเต็มศีรษะตรงนี้แต่กดไม่ลงครับเดสตุนเยส
ดูครับปัดมามงเต็มๆเลยครับโอ้โหตัวประกบ ดูประกบกับโซเรสอยู่โซเรสเอาไม่อยู่เหมือนกันครับโอ้โหปล่อยให้ขึ้นแบบนี้นี่อันตรายมากนะครับ
ตรงกลางครับชาววัดลองซัดไกลลูกนี้ดูก็ไม่มีปัญหาครับน้ำหนักบอลไม่แรง แดนหน้าทั้งสองทีมก็ไม่ได้เก็บบอลเป็นชิ้นเป็นอันเลยนะครับ วันนี้ท่าเรือโบนิยาค่อนข้างเงียบเหมือนกัน สุบัญญาเล่นทำชิ่งกับชาตรีสุบัญญาซัดลูกนี้ นี่ก็เจออดีตทีมเก่าเหมือนกันนะครับ
ทำได้สวยเลยครับเข้าทำตรงนี้ของ BG ได้จบแล้วได้ลุ้นด้วยนะครับ
สายของชาววัดเข้าในบกลูกนี้โอ้โหต้องปัดเหมือนกันครับ เป็นวรวุฒิศรีสุภาที่ยังผวาได้ทันรับลูกโหม่งของอินเกโซ
เปิดมาแทบจะตรงจุดโทษเลยนะครับ แล้วมงครับโอ้โหไม่ปัดนะครับ
โอ้ไม่โดนครับไม่โดน
บอลมันข้ามมาเนี่ยครับโอ้โหปัดไม่ถึงแล้วด้วยนะครับ บอลพุ่งมาเปลี่ยนทางมาตรงนี้เนี่ยกลายไป โหชนคานเกือบไปเหมือนกันนะครับการท่าเรือ
ณัฐพลวรสุดเล็งแล้วเปิดเข้าไปชกลูกนี้โดนไม่เต็มครับจะชิงจังหวะเล่นเหมือนกันแล้วนูรูสกัดทิ้งก่อนเลยครับ ตั้งใหม่ครับอันเดสตูนเยสเล็งตูนเยสเปิดไปมงชงเข้าในอีกทีนึงโอ้โหลูกนี้ไม่เหมือนมันโดนไม่เต็มครับแล้วไปโดนหน้า
เหมือนจะเตะอัดหน้าตัวเองครับเควิน นิโกโซ ดูจังหวะเปิดมาตรงนี้ครับมงชงขึ้นมาโอ้ไม่ใช่แล้วครับเป็น โรเชล่าที่เตะครับโอ้โหไปโดนห้น้า
โอ
พยายามจะสอดตัวเข้ามาเล่นจังหวะนี้ครับแต่มาเข้าทางโรเชล่าซะก่อนนะครับ
ถือว่ามีเกมค่อนข้างที่ มีความเร็วแล้วก็ครองบอลค่อนข้างดีนะครับทั้งเควินแล้วก็ฟิลิปเนี่ยครับตัดเข้าในเองก็ได้เหมือนกันฟิลิปยกต่อมาโบนิยาเลือกแล้วกระดกลูกนี้โอ้โหไม่ได้ครับ
เดี๋ยวดูครับโอ้โหแต่ฟิลิปโรเลอร์ลุยมาสวยมากพักอกแล้วยิง จะฟ้องว่าโดนอิริฟานนะครับ ให้กระดกมาตรงนี้เนี่ยดูชัดๆตรงนี้ครับ
โดนครับบอลเปลี่ยนทิศนิดนึงครับ
ใช่ครับ เป็นเซฟของอิริฟานเลยครับ
สายชวัตนะครับ เปิดเอาสวิงมาเข้าตรงนี้บองทองเข้าในโอ้โห ไม่ได้ครับ
โอ้โห ดูครับลูกคอสมาแล้วโอ้โหทะยานหม่องของวิกเตอร์นี่ไม่โดนนะครับถ้าโดนเปลี่ยนทาง ก่อนหน้านี้โอ้โหถึงประตูเหมือนกัน
ย้ำจุดเดิมครับยัดเข้าไปโอ้โหได้เทคเต็มๆของอิรฟานก็กดไม่ลงเองครับ
เปิดมากี่ทีก็ตรงหัวแทบจะทุกลูกเลยนะครับ
ต้องเล่นกับเวลาด้วย ชาตรีพิงไว้เปิดอัดเข้ามาเสาแรกเอาเก็บได้ซัดลูกนี้โอ้โหยังติดครับทางณัฐพลวรสุดแล้วยกบอลขึ้นมาพื้นที่ว่างกับโซเรสแต่งบอลแรกดีด้วยครับโซเรสยังไปกับบอลได้ต่อแล้วสุดท้ายมันจะไปแตะลอดขาเอ้าแล้วบอลเข้าทางโบนิยาหนีมาแต่ยิงลูกนี้เบาเกินไปครับแล้วรับเข้ามือชัดชัยออกบอลต่อได้เลยครับ
ดูครับจังหวะโอ้โหเหมือนสื่อสารกันไม่ดีนะครับปล่อยให้โบริยา แล้วยิงตรงนี้เนี่ยถ้าไม่มีตูเยสนี่บอล ไหลเข้าประตูแน่นอนนะครับ โอ้ยังมีความขยันนะครับทางโบริยาแล้วยิงแบบโอ้โห ปล่อยให้พัดเป็นกอล์ฟเลยครับ
โยนไปให้วิกเตอร์เป้าหมายมงเช็ดเสยมาตรงนี้แล้วชาตรีโอ้โหได้จังหวะ แม่ซัดตรงนี้ก็ยังติดทางวรวุฒิครับ
โอ้เซฟสำคัญเลยนะครับของวรวุฒิศรีสุภาบอลหลุดมาถึงชาตรีครับมงชงมาวิ่งแซงหน้าได้แล้วยิงโอ้โห แม่ทำตัวใหญ่แล้วก็ เป็นเซฟสำคัญจริงๆครับตรงนี้
เปิดยัดเข้าหาประตูนะครับลูกนี้ของชาววัดแล้วตูนเยสได้ขึ้นหม่งโอ้โหก็ยังไม่ได้ครับเปิดตกตรงศีรษะหมดนะครับแต่ว่าหม่งไม่ตรงกันเองครับโบนิยาครับ เจอกับทางสันติภาพจันทร์แล้วก็จบเกมครับ
เป็นการท่าเรือนะครับที่เก็บ3แต้มได้นะครับ เปิดบ้านเอาชนะ BG ปทุมยูไนเต็ด 1-0 นะครับจากการทำเข้าประตูเองของวิกเตอร์คาร์โดโซในนาทีที่ 27 นะครับ